รายการธรรมะคือคำตอบขอเสนอเรื่อง ถ้าเรามีสติเราจะทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าเกิดเราใช้แต่อารมณ์เราก็จะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ หลายคนที่ชีวิตต้องประสบกับปัญหา ประสบกับความหายนะ ความพังพินาศต่างๆนั้น ก็เป็นเพราะว่าเราใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา เราขาดสติเราไม่มีความยับยั้งชั่งใจ ข่าวทุกวันนี้ออกให้เห็นกันเยอะแยะ กระทบกระทั่งกันนิดเดียว ก็ใช้แต่กำลัง ใช้แต่โทสะ ใช้แต่ความรุนแรง กระทบกระทั่งกันนิดเดียว บางทีแค่เผลอไปล่วงเกินทำให้ไม่ถูกใจนิดหน่อย เขาขอโทษแล้วก็ยัง ยังไม่หยุด ยังไม่ยอม ยังจะเอาเขาให้ได้ อย่างนี้เป็นต้น ก็เลยทำให้เกิดปัญหา เกิดความเดือดร้อน เพราะว่าเราใช้อารมณ์ ใช้โทสะในการแก้ปัญหา ซึ่งมันจะแก้ปัญหาได้จริงไหม หรือว่ามันเป็นการเพิ่มปัญหาที่หนักเข้าไปอีก ฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว แต่ว่าด้วยอารมณ์ของเรา มันขยายให้เป็นเรื่องใหญ่ บางทีความโกรธเนี่ยมันหลอกเรา มันหลอกให้เรารู้สึกว่าเรามีอำนาจ เรามีอำนาจ มันก็ยิ่งแผงฤทธิ์ยิ่งอหังการ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้สติมาควบคุมมันเนี่ย มันก็จะยิ่งแผดเผา แผดเผาตัวเรา แผดเผาคนอื่น ถ้าเรามองเห็นโทษตรงนี้ของ ของกิเลสของอารมณ์เนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดความตระหนัก หรือเกิดการทำไว้ในใจบ่อยๆเนืองๆ เกิดการฝึกการตั้งสติ เพราะในชีวิตของเราเนี่ย มันต้องมีสักวันที่เราอาจจะต้องเจอปัญหา เจอวิกฤต เจออุปสรรค แล้วปัญหาวิกฤตอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย โอ้โห มันก็จะเปรียบเสมือนพายุอะที่พัดเข้ามาไม่รู้พาอะไรเข้ามาบ้างอะ พาทั้งอารมณ์ต่างๆ ความวิตกกังวล ความเครียด ความโกรธ ความเหนื่อย ความอะไรเยอะแยะเข้ามาจนบางคนเนี่ยแทบจะเป็นบ้า หรือว่าทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลย หรือว่าอาจจะเกิดการพลาดพลั้งไปกระทำชั่ว ไปฆ่าเขาไปทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ บางคนก็ถึงขั้นฆ่าตัวตายได้ ฉะนั้นสติจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราสามารถตั้งสติได้ มีความรู้ตัวได้ เราควบคุมได้เนี่ย เราถึงจะสามารถแก้ปัญหาได้ดี เพราะว่าการที่เราจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆในชีวิต ถ้าเราใช้อารมณ์ใช้โทสะแล้ว ใช้ความโลภใช้โมหะแล้วเนี่ย มันจะยิ่งสร้างปัญหามากกว่า ลองไปคิดดูก็ได้ มันก็จะยิ่งสร้างปัญหาให้หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดเรา เราไม่ได้ใช้อารมณ์ เราใช้สติ ปัญญามันถึงจะเกิด มันถึงจะเห็น ตามความเป็นจริงของปัญหา ถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงของปัญหา เราก็แก้ไขปัญหาตามที่มันเป็นจริง แต่ถ้าเราใช้อารมณ์เนี่ย เรามักจะเห็นปัญหามันใหญ่เกินความเป็นจริง บางทีเรื่องเล็กน้อยก็ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ให้มันเป็นเรื่องบานปลาย นี่คือที่มาของธรรมะคือคำตอบ เราไม่ค่อยใช้ธรรมะเป็นคำตอบ ธรรมะในที่นี้หมายถึงธรรมะที่เป็นฝ่ายดี ธรรมะที่เป็นฝ่ายกุศล ฝ่ายสติ ฝ่ายปัญญา ฝ่ายเมตตา ฝ่ายกรุณา มุทิตา อุเบกขา ฝ่ายจาคะ ฝ่ายศรัทธา ฝ่ายศีลอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยเอามาใช้กัน เราใช้แต่ธรรมะที่มันเป็นธรรมะที่ไม่ดี เราใช้แต่โทสะ โมหะ โลภะ ตนี อิจฉา ริษยา ทิฏฐิ มานะ อัตตา อย่างเงี้ยเป็นต้น เราใช้พวกนี้มาแก้ไขปัญหาชีวิตมันก็พังหมด เพราะฉะนั้น จงมีสติเถิด สติก็จะทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าเกิดเรา ใช้อารมณ์เราก็จะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ปัญหาอุปสรรควิกฤตต่างๆ จะเป็นบททดสอบว่าเรามีวุฒิภาวะพอไหม ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าบางคนพอมีตำแหน่งหรือมีอำนาจวาสนาบารมีได้ขึ้นไปอยู่ในที่สูงๆ อยู่ในตำแหน่ง อยู่ในยศ อยู่ในฐานะที่สูงส่ง แต่ว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์มันไม่รองรับ ก็เวลาเกิดปัญหาเกิดวิกฤตอะไรต่างๆ ก็สามารถทำให้ตนนั้นตกลงมา ทำให้ถึงกับกระอักเลือดถึงปางตายได้ เราจะเห็นว่า คนที่ มีวุฒิภาวะไม่เพียงพอ ก็จะไม่สามารถรับมือกับปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆได้ เราต้องฝึกสติไว้ ถ้าเราไม่ฝึกสติ เราก็จะเป็น ตกเป็นทาสของอารมณ์ แล้ว พอเราเป็นทาสของอารมณ์ ชีวิตทั้งชีวิตของเราก็จะมีแต่ปัญหา ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการเพิ่มปัญหา